งานนี้โดนแน่ อัจฉริยะ เตรียมแถลง 16 พฤษภาคมนี้ เปิดหลักฐานโยงบาดแผลคดีแตงโม คุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้เปิดเผยว่า จะเตรียมแถลงข่าวคดีแตงโม ในวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคมนี้ โดยจะเปิดหลักฐานเรื่องบาดแผลที่ขาขวาของผู้ตายไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ โดยมีการส่งภาพกราฟิกอ้างว่าคนบนเรือมีการพกมีดพับ พร้อมคลิปสาธิตการใช้มีดพับ K2 กับเนื้อหมูที่มีรอยกรีดยาว และแทงกดลงไประดับความลึกที่ 1.5 เซนติเมตรและ 4.5 เซนติเมตร คุณอัจฉริยะระบุว่าได้ให้ทีมงานทำกราฟิกที่คาดว่าเป็นจุดตกเรือของแตงโม โดยจุดตกของตำรวจจะห่างจากท่าเรือพิบูลสงคราม 60 เมตร และห่างจากจุดพบศพ 100 เมตร แต่จุดตกเรือของทีมงานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม จะห่างจากจุดตกเรือของตำรวจประมาณ 81 เมตร โดยจุดนี้จะห่างจากจุดพบศพแตงโม 47 เมตร ด้านนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ได้มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่า ตี 2ไปเขียงหมู เลือกที่ไขมันน้อย กล้ามเนื้อเยอะ ทำเครื่องหมายบนมีด K2 ระดับความลึกที่ 1.5 เซนติเมตรและ 4.5 เซนติเมตร เสร็จแล้ว เข้านอน แต่ไม่หลับเพราะตื่นเต้น 7 โมงเช้า ไปรับพยาบาล2คน ช่วยเตรียมของถ่ายวิดีโอ เสร็จการทดสอบ 8 โมง หมูเกือบ 10 กิโล จะทิ้งก็เสียดาย เอาไปทำอาหารดีไหม แต่มาคิดอีก หมูตัวนี้เป็นอาจารย์ใหญ่เรา ตอนเอาไปทิ้งก็คิดว่าเป็นขยะเปียกที่มีค่ามาก ขอไปทำงานก่อน เสร็จแล้วจะมาเล่าผลการทดสอบ อัจฉริยะสั่งเสียบริจาคร่าง ตัดพ้อปืนหาง่าย อำนาจอิทธิพลมืดมากมาย จากกรณีที่คุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้แถลงข่าวเปิดหลักฐานทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมนิดา ถึงขบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยคร่าวๆคุณอัจฉริยะได้เปิดเผยว่า GPS เรือมีการแก้ไขหรือไม่ GPS ก็อาจจะเสีย เพราะฉะนั้นหลักฐานจึงไม่น่าเชื่อถือ และเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ควรนำมาเป็นหลักฐานในคดี นอกจากนี้ยังมีการเผยข้อมูลว่าที่กระติกอ้างว่ามีการวนเรือไปหาแตงโม ภายในเวลา 30 วินาทีไม่เป็นความจริง ส่วนเรื่องที่ตำรวจอ้างว่ามีคลิปคนนั่งท้ายเรือในนาทีที่แตงโมพลัดตกเรือไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเงานั้นเป็นคนหรือไม่ จึงยังน่าเชื่อถือ ทั้งนี้คุณอัจฉริยะยังได้เปิดคลิปขณะที่หมอเอาร่างของแตงโมมาจำลองกับใบพัดเรือ โดยไม่ขออนุญาตคุณแม่แตงโมหรือญาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดหลักจริยธรรม ในคลิปกล่าวว่ามีแผลถูกใบพัดเรือ 9-10 ครั้ง นอกจากนี้ยังมีหลักฐานอื่นๆประกอบความน่าเชื่อถือ มีคลิปเสียงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยอมรับกับหมอนิติเวชว่ามีการทำหลักฐานแตงโมขึ้นมาจริง เป็นการยอมรับจากตำรวจภูธรภาคหนึ่งยศพันโทขึ้นไป และมีประเด็นแผลข้างขวาไม่ได้เกิดจากใบพัดเรืออีกด้วย พบว่าคุณอัจฉริยะเคยไลฟ์สดสั่งเสียไว้ ว่าตัวเองหากเป็นอะไรไประหว่างทำคดีแตงโม ฝากประชาชนคนไทยช่วยดูแลลูกสาวของตน และช่วยจัดงานศพให้ตนด้วย ถ้าผมเป็นอะไรก็ช่วยดูแลครอบครัวผมด้วยแล้วกัน ช่วยจัดงานให้ผมด้วย เพราะที่บ้านผมมีแต่ลูกสาวที่ยังเล็กอยู่2 คน ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็ถ้าผมเป็นอะไรไป ก็ช่วยดูแลครอบครัวผมด้วยแล้วกัน เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอน โลกปัจจุบัน ปืนหาง่าย อำนาจรัฐ อำนาจอิทธิพลมืดต่างๆ มันเยอะแยะมากมาย แต่ผมก็ยังยืนยันว่าตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่ ผมก็จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม ผมต้องเอาคนผิดมาลงโทษตามกฎหมาย ตามหลักฐานที่เป็นจริง ไม่ใช่หลักฐานที่สร้างกันขึ้นมา ทั้งยังบอกอีกว่าผมทำคดีแตงโมก็ถือว่าสละแล้ว อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดไป แล้วแต่ฟ้าลิขิต ถ้าฟ้าลิขิตก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามอะไรได้ อย่างที่ผมบอก ผมบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลไปแล้ว ชาวเน็ตชี้เป้า พันตำรวจเอกหญิงหมอนิติเวชขโมยร่างแตงโมออกมาทดลอง ชาวเน็ตเปิดวาร์ปชี้เป้าพันตำรวจเอกหญิงหมอนิติเวชขโมยร่างแตงโมออกมาทดลอง รุกคืบหนักกว่าเดิมจริงๆสำหรับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กับการทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมนิดา ดาราสาวที่ตกเรือสปีดโบ๊ทซึ่งเพื่อนๆในเรือต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน ว่าแตงโมนิดาพลัดตกเรือโดยอุบัติเหตุจากการที่เธอไปปัสสาวะท้ายเรือ ซึ่งคำนี้เป็นคำพูดที่แซนวิสาพัฒน์หนึ่งในเพื่อนแก๊งสปีดโบ๊ทยืนยันจนถึงวินาทีสุดท้าย ทว่าคุณอัจฉริยะที่ตอนนี้หลายคนยกให้เป็นอีกหนึ่งตัวแทนหมู่บ้านได้ออกมาเผยหลักฐานเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมนิดาอย่างต่อเนื่อง อย่างเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม คุณอัจฉริยะคนนี้ก็ได้นำคลิปหลักฐานเด็ดมาแชร์ต่อหน้าสื่อมวลชนว่า มีการนำร่างอันไร้วิญญาณของแตงโมมาทำการพิสูจน์กับใบพัดเรือ อีกทั้งคุณอัจฉริยะยังบอกอีกว่าร่างแตงโมถูกขโมยไปเพื่อกระทำการดังกล่าวให้สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือ ซึ่งช่วงตอนหนึ่งของคลิปนั้นทางเจ้าหน้าที่ที่ทำการพิสูจน์ได้นำใบพัดเรือมาทำท่าปั่นขาแตงโมก่อนที่จะอธิบายว่า ร่องรอยแผลต่างๆนั้นมันเข้ากับใบพัดเรือทำให้เกิดแผลขึ้นกว่า10รอยในขาทั้งสองข้าง อีกทั้งช่วงตอนหนึ่งคุณอัจฉริยะยังได้เปิดแชทลับหลังจากที่สื่อมวลชนถามว่าได้คลิปมาจากที่ไหนเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดพร้อมทั้งระบุอีกว่าในแชทนี้บอกหมดว่ามีใครบ้าง รวมไปถึงชื่อหมอที่กระทำกับร่างของแตงโมซึ่งตนเองจะไม่ขอเอ่ยชื่อเนื่องจากในแชท ได้มีชื่อระบุอย่างชัดเจนอีกทั้งยังบอกอีกว่าถ้าไม่จริงให้มาฟ้องตนได้เลย เกี่ยวกับเรื่องนี้สายสืบโซเชียลได้ตามหาแพทย์หญิงคนดังกล่าวและมีการชี้เป้าแล้วว่าใครคือคนที่นำร่างแตงโมออกมาทดลองจากแผนกนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจซึ่งมีชาวเน็ตรายหนึ่งนำภาพของหญิงสาวรายหนึ่งซึ่งมียศถึงพันตำรวจเอกหญิงพ่วงตำแหน่งนายแพทย์และยังทำงานด้านพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับบุคคลของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ โดยในภาพนี้พันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ออกมา confirm แล้วว่า เป็นบุคคลนี้ที่ทำเรื่องดังกล่าวซึ่งในข้อมูลระบุว่าแพทย์หญิงขโมยศพแตงโมคนนี้มีตำแหน่งนายแพทย์สบ5หัวหน้ากลุ่มงานตรวจพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับบุคคล นตรพตรทำให้ชาวเน็ตต่างแชร์ภาพนี้ออกไปเป็นจำนวนมากพร้อมทางวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามทีมข่าวได้ลงพื้นที่รายงานว่าคุณอัจฉริยะได้เดินทางไปแจ้งความพันตำรวจเอกหญิงหมอนิติเวชกับพวกขโมยร่างแตงโมที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบหรือปปป.ซึ่งคุณอัจฉริยะกล่าวโทษดำเนินคดีอาญา พันตำรวจเอกแพทย์หญิงณปภัส ณัฐสุมนนายแพทย์สบ5สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกับพวกต่อ ผบก.ปปป.พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ในข้อหามาตรา 161 162 วงเล็บ 1 264 265 335 วงเล็บ 6 269 และ 157 อีกทั้งยังได้บอกอีกว่าหมอคนสวยนอนไม่หลับแน่ งานเข้าแล้วอัยการสั่งสองทีมแพทย์ผ่าชันสูตรร่างแตงโมนิดา เข้าพบด่วนคาดแจงปมบาดแผลหลังเป็นข้อขัดแย้งอยู่ในตอนนี้ คืบหน้าคดีแตงโมหลังอัยการสั่งให้สอบเพิ่ม 20 ประเด็น เพื่อให้เกิดความกระจ่างหลังมีข้อสงสัยหลายจุดในคดีนี้ที่สังคมยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควร ล่าสุดอัยการจังหวัดนนทบุรีได้มีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนส่งพยานผู้เชี่ยวชาญมาให้อัยการซักถาม โดยพยานผู้เชี่ยวชาญที่เดินทางมาพบอัยการในวันนี้คือทีมแพทย์จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและทีมแพทย์นิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม โดยทั้งสองทีมเป็นแพทย์ที่ทำการชันสูตรผ่าร่างของดารานักแสดงสาวแตงโมนิดา คาดว่าอัยการจังหวัดนนทบุรีน่าจะซักถามเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องบาดแผลที่พบตามร่างกายของผู้เสียชีวิตหลังกลายเป็นข้อขัดแย้งอยู่ในตอน